เราเลิกกันเถอะไหม
คุณเกดใช่ไหม พ่อ
จะอ้างอะไรอีกแล้ววันนี้
เดี๋ยวไม่โทรหานนท์แป๊บนึงนะคะ
พ่อไม่รู้นะว่าที่เขาไม่มาเพราะอะไร แต่พ่อรู้เก้าอี้ตัวนี้มันไม่สำคัญสำหรับเขา
แป๊บนึงนะคะพ่อ
ไม่
นนท์นึกว่าจะไม่ทันแล้วไปเร็ว มาแล้วค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
นั่งก่อนสิ รถติดมากเลยใช่ไหมนนท์
ขอโทษที่ให้รอนะครับ
นนท์มาทำอะไรตรงนี้คนเดียวอ่ะ มันมีอะไรหรือเปล่า
เราเลิกกันเถอะไหม
ทำไมอ่ะ ไม่ทำอะไรอ่ะ
ไม่เลยไม่ ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
แล้วเพราะอะไรอ่ะ
มันเป็นเพราะนนท์เองไม่ นนท์เป็นคนนั้นให้ไม่ไม่ได้อะทุกอย่างที่นนท์เป็นตอนนี้มันไม่ใช่นนท์เลยอะไม่
เรื่องบ้านเหรอเรื่องโรงแรมที่เราอยู่เหรอหรือว่าเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่คือ
คุณเกดใช่ไหมเกดใช่ไหมนนท์
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไมค์แต่นนท์ไม่อยากให้ไมค์เสียใจมากกว่านี้แล้วขอโทษ